สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้จะมาอัปเดตบ้านลุงเด่นให้เพื่อนได้เห็นกันนะก็ วันนี้จะมีเลี้ยงช่างนิดหน่อยเขากำลังจะเลิกงานกันครับก็มีชีสบอลของไอ้เจนะครับกับนักเก็ตไก่เป็นถุงไม่งี้เลยแล้วก็ มีหนังควายจี นะทอนกันตรงนี้เลยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้ลุงเด่นมีเมนูเด็ดมาให้ชิมนี่คือ หนังควายจี
จีครับผม
นี่ <laughs> หนังควายจี นี่มีเปิดช่องได้ข่าวว่าเปิดช่องเหมือนกันก็
เปิดครับ
ตอนนี้ได้ทำอยู่ก่อนครับอัพอัพคลิปอยู่ก่อน
ก็ หลายเดือนนะครับไม่อัพครับ <laughs> ไม่ค่อยมีเวลา
ครับนะก็วันนี้เราก็จะมาอัปเดตบ้านลุงเด่นครับก็ เกือบจะเสร็จร้อยประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับของบ้านตอนนี้เนาะก็วันนี้ช่างเขากำลังจะมาฉาบต้นเก็บรายละเอียดข้างล่างนี้นะครับเก็บรายละเอียดตรงนี้แล้วเราจะเทกันนะครับวันสองวันก็จะเทละช่างที ช่างพี่มีหนังควายจีกันเป็นไหม ช่างไฟเก่งมากนี่ช่างไฟเดี๋ยวแล้วก็มีนักเก็ตไก่ มีให้กิน <laughs> เดี๋ยวมาดูระบบไฟระบบบ้านหน่อยเดี๋ยวอัปเดตให้เพื่อนได้เห็นกันครับบรรยากาศปั๊มน้ำก็ซื้อมาใหม่มันยังอีกประมาณสัก กี่วันเนี่ยถึงจะเสร็จเดี๋ยวให้ดูหน้าบ้านหน่อยครับว่าหน้าบ้านตอนนี้ของเราเป็นยังไง เดี๋ยวมาดู นี่ครับเดี๋ยวมันจะมีโรงจอดรถอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าโรงจอดรถนี่ เอ่อรอเก็บรายละเอียดบ้านเสร็จแป๊บหนึ่งนี่ครับ นะวันนี้อนุญาตใช้กล้อง GoPro ในการถ่ายนะครับก็ เสร็จประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านะเดี๋ยวก็จะมีพวกนี้เขาก็จะมาใส่ ระเบียงนะครับแล้วก็พอระเบียงเสร็จก็จะทำโรงจอดรถก็เป็นอันเสร็จพิธีเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในบ้านดีกว่าว่าตอนนี้บ้านน้องเด่นเสร็จไปถึงไหนนะครับนะตามไปดูครับ ไปไปไม่ต้องตัดต่อให้แบบยาวๆนี่มานะครับมาดูบรรยากาศภายในบ้านของเราหน่อยนะครับตอนนี้ก็ ระบบไฟ นะไฟล่องตอนกลางคืนนี้เปิดมาสวยเลยครับก็เหลือฉากฉาบเก็บบางจุดตรงนี้ผมจะ built-in เป็นที่วางทีวีนะครับ นี่แล้วก็จะมีโซฟาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะดูทีวี ประมาณอย่างนี้ครับอ่าเรามาดูหน่อยเรามาดู ห้องอ่าห้องน้ำก็ เสร็จหมดละรอเก็บฟงเก็บไฟเป็นบางจุดครับนี่ห้องน้ำข้างล่างเนาะแล้วนี่ก็เป็น ชั้นสองขึ้นไปนี่เป็นห้องนอนรับแขกนะครับอีกหน่อยป๋าเคนมาก็จะมาอยู่ห้องนี้นะครับ ก็เมื่อวานประตูติดหมดแล้วแต่ว่าเขามาทาสีไม้นี่ก็เลยต้องรื้อประตูออกไป แล้วก็นี่ห้องห้องน้ำชักโครกนะครับ นี่ห้องอ่างล้างมือนี่มีชักโครกนี่ก็มีมี rain shower ด้วยนะอาบน้ำนี่ครับเป็น rain shower ครับแล้วก็ อันนี้ห้องนอนหน่อย ห้องนอนก็นี่ครับ ห้องนอนก็ไม่ใหญ่เพราะเรามีติดแอร์ให้ด้วยใจเย็นๆเดี๋ยวมาดูห้อง ห้องรับประทานอาหารหรือว่าห้องครัวนะครับนี่ก็นี่จะเป็นโต๊ะกินข้าวอยู่ตรงนี้ติดไฟเรียบร้อยแล้วแต่ว่าโต๊ะกับข้าวยังไม่ได้ไปซื้อครับ นี่คือและนี่อีกที่หนึ่งคือนี่เป็นไฮไลท์เลยไฮไลท์ของบ้านเราครับตอนนี้จะมีบาร์ นี่ผมจะเป็นบาร์เทนเดอร์เองนะครับนี่ มีบาร์ส่วนตัวครับตรงนี้มีฝ้าหลุมแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็น ที่วางเครื่องดื่มโชว์นะครับ นี่นี่เป็น บาร์ส่วนตัวครับบาร์ส่วนตัวที่อยู่ในบ้านคือ ตั้งใจไว้ตั้งนานแล้วว่าถ้ามีบ้านก็อยากจะมีอย่างนี้นะครับมาดูข้างหลังนี่เดี๋ยวจะเราจะต่อเติมนะครับข้างหลังนี้เราจะต่อเติมเป็น ครัวไทยนะครับเป็นที่เก็บของตรงนี้นะเมื่อก่อนผมว่าจะทำบ่อปลาคาร์ฟตรงนี้แต่ว่า ค่า maintenance ค่าดูแลมันเยอะถามพี่โยปลาคาร์ฟบอกเดือนเดือนเท่ากับเปิดแอร์ทั้งวันน่ะนะครับในนี้ก็ จะต่อมาต่อหลังคามาปุ๊บก่อกำแพงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ทำเป็นครัวไทยอยู่ข้างนอกนู้นนะครับทำกับข้าวจะผัดจะทอดอะไรก็อยู่ข้างนอกแล้วก็เป็นห้องเก็บของเล็กๆน้อยๆอยู่แถวนี้นะครับ หลังจากบ้านเสร็จเราจะทำต่อตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูหน่อย นี่เป็นส่วนของห้องครัวครับ อัปเดตให้เพื่อนๆเห็นเลยอัปเดตล่าสุดเลยประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็เสร็จแล้วครับ เดินเข้ามานี่ก็คือ ห้องครัวครับเห็นไหมอ่ามีเขาเรียกว่าอะไร island หรืออะไรเนี่ยภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เรียกอะไรตรงนี้เป็นมุมเอาไว้ลาบ กับติดไฟไว้สามหลอดนี่เอาไป ลาบจิ้นซาจิ้นสามารถยืนตรงนี้ไม่ต้องไปนั่งกับพื้นเราสามารถทำตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นครัว นะนี่ก็เป็น ชุด built-in นะที่ว่าซื้อสำเร็จรูปมาครับอ่าซื้อมาปุ๊บก็จะมา built-in มาทำกับข้าวกันตรงนี้ได้นะครับมีอ่างล้างจานตรงนี้ได้เตาแก๊สมีตัวดูดควันนี่ของฮาฟาเล่ไปโดนเขาหลอกมาหรือเปล่าไม่รู้หมื่นแปดไอ้นี่ เตาแก๊สนะครับ นี่ของฮาฟาเล่ ไปดีไปดูไปเที่ยวห้างมาพี่โปรโมชั่นโปรโมชั่นซื้อไปซื้อมาโดนไปหมื่นแปดกลับมาบ้านอุ้ยโดนหลอกหรือเปล่าแล้วก็จะมีชั้นพวก sink พวกนี้ครับนี่เก็บของอันนี้ก็เก็บของ นี่ก็เก็บช้อนเก็บ อะไรเนี่ยครับทีแรกผมว่าจะทำ จะทำห้องครัวตรงเนี้ยเอ่อ จะอุ้งเมืองกับปลาแรดไทยอู้ไทยกับปลาแรดเมืองตรงนี้คือเมื่อก่อนกะว่าจะทำกับข้าวตรงนี้เลยแต่ว่าพี่เคนบอกน่าจะทำข้างนอกด้วยนะเพราะว่าถ้าทำห้องเนี้ยเวลาจะทอดจะผัดแกงทอดเนี่ยมันจะเหม็นเข้าไปในบ้านแล้วก็ มันอาจจะเป็นฝุ่นเป็นห้องนั้นมันก็จะเป็นควันมันก็จะดำไปอ่ะก็เลยว่าอันนี้ไปแบบ ทำ กินแบบ ที่มันไม่รุนแรงเป็นยำทำยำทำต้มต้มมาม่าต้มมาแกงอะไรก็ทำในห้องนี้แต่ว่าถ้าจะทำเมนูหลักๆเราก็จะเปิดประตูมาก็จะเจอครัวไทยอยู่ตรงนี้ผมจะทำผมก่อมาแล้วก็ทำเหมือนบ้านข้างๆนี่แหละ นะครับเป็นเหมือนเหมือนบ้านยายทันนี่แหละแล้วก็ทำกับข้าวกันตรงนี้เลยตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของเก็บตู้ชงตู้แช่อะไรไปนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านบนหน่อย บรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวพาไปดูชั้นสองหน่อยเป็นยังไงบ้าง ก็ชั้นสองมันยังไม่เสร็จนะ ชั้นสองก็ ขึ้นบันไดมาครับตัวนี้ก็จะมีรูรับแสงอยู่สองรูนะครับก็ ขึ้นมานะครับอ่านี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนี่เป็นห้องรับแขก อีกชั้นหนึ่งนะครับนี่ห้องรับแขกคือจะเป็นห้องพระก็ได้ห้องรับแขกก็ได้ครับนะก็เดินสายไว้ติดแอร์อะไรได้ห้องนี้ห้องเล็กหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็เดินเข้ามาในห้องหนึ่งก็ มีอีกห้องหนึ่งนะครับนี่ก็ ไฟยังไม่มาเนาะ ก็เป็นสุขภัณฑ์ เป็นห้องน้ำครับห้องน้ำไม่ค่อยใหญ่ใจผมอยากได้ใหญ่กว่านี้นะ แล้วนี่ก็มี rain shower กับเครื่องทำน้ำอุ่น อาบน้ำตรงนี้ได้แล้วก็ มาดูมาดูวิวห้องนี้หน่อย นะมี เอฟ ซี ถามมาหลายท่านว่าโรงเรียนบ้านไปถึงไหนแล้วครับถึงไหนแล้วครับก็ มาก็ บรรยากาศข้างบ้านครับเป็นมาอย่างนี้เมียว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  เมียวเมียว อันนี้มีอีกห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็ มาดูห้องนี้อันนี้ห้องอันนี้ห้องพิเศษห้องนอนลุงเด่นเลย นี่มาดูก่อนช่างพี สวัสดีครับช่างพีนี่ครับช่างมาเดินไฟให้พอนี่นี่พอนะพอเดินเข้ามาห้องปุ๊บ ปุ๊บเข้ามานี้ผมก็จะทำเป็นห้องแยกปุ๊บเดินเข้ามาตรงนี้ก็เป็นห้องทำงานผม นะ นี่เป็นห้องทำงานลุงเด่นครับก็ ไว้นั่งทำงานเดี๋ยวติดผ้าม่านมันก็จะดูมืดขึ้นมาแล้วก็ อาจจะมีโต๊ะทำงานอยู่ตรงไหนบางจุดอ่ะ นี่เป็นห้องทำงานครับนี่มาดู ถ้าผมทำงานเสร็จผมก็เดินออกจากระเบียงมามันก็จะมีเหล็กกั้นตรงนี้อยู่นะแล้วก็ นี่เป็นระเบียงนอกบ้านครับเห็นวิวทิวทัศน์ของ อะไรเอาเวียงเชียงรุ้งครับนี่ นี่ก็เป็น ข้างล่างบ้านเนาะ นี่ครับเดี๋ยวทำรั้วใหม่ ครับประมาณนี้ครับก็เอาเดินเข้ามาอันนี้ก็เป็นห้องทำงานนะมีฝ้าหลุม ห้องทำงานเสร็จเดินจะออกจากห้องทำงานมาแล้วก็จะมาเจอห้องนอนครับ คือเดินออกจากห้องทำงานมาเสร็จก็เป็นห้องนอนตรงนี้เลย นี่ห้องนอน ห้องนอนลุงเด่นก็มีประตูมีหน้าต่าง ประมาณนี้ครับก็เห็นวิวนี่ตรงนี้แต่ว่าจะติดฝ้าม่านได้หมดผ้าม่านเนาะ นี่ก็เป็นห้องนอน พอเดินออกจากห้องนอนมานี่ก็เป็นห้องแต่งตัวครับ ห้องแต่งตัวของเรา นี่เป็นห้องแต่งตัวก็อาจจะหาตู้ built-in อะไรมาใส่กันแล้วก็ นี่ก็เป็นห้องน้ำห้องน้ำลุงเด่น ฝันไว้ว่าแบงอยากมีบ้านนี่ต้องห้องน้ำหลังใหญ่ห้องน้ำต้องใหญ่มาก แต่ไม่ได้บอกช่าง เลยได้ห้องน้ำไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่แบบที่คิดเนี่ยแล้วก็มีชุด built-in มีอย่างนี้ครับอ่าแล้วก็ นี่นี่ก็มี rain shower เหมือนกัน ครับห้องอาบน้ำมี rain shower แต่ห้องน้ำไม่ใหญ่อย่างที่ผมคิดอ่ะ นะแล้วก็มาดูพอออกจากห้องแต่งตัวมาเสร็จข้างนอกนี่ก็เป็น ดาดฟ้า นะดาดฟ้านี่ครับช่างเขาก็จัดเมนูกันอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่ดาดฟ้านี่ก็เป็นบ้านใหญ่ทันตรงนี้ดาดฟ้านี่ก็กว้างขวาง จะทำอะไรก็ได้ตรงนี้บนดาดฟ้าครับเดี๋ยวเขาก็จะมาทำระเบียงเหล็กเหล็กสีดำ ลมเอามาติดตรงนี้นะครับ ก็ออกมาข้างนอกก็จะเห็นบรรยากาศอย่างนี้แหละครับ นู่นเขาก็มีงานแต่งกันอยู่ข้างๆบ้านเห็นไหม นี่ก็เป็นราวบันไดนะแต่ว่าช่างยังไม่มาติดนะครับ
บรรยากาศแบบนี้ครับ
เดินลงมาต่อก็ ประมาณนี้ครับอัปเดตบ้านโรงเรียนและล่าสุดก่อนที่มันจะเสร็จเนาะแต่มันยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ ครับเดินลงมาก็ นี่ก็เป็นห้องโถงห้องรับแขก ไป ก็ประมาณนี้นะครับมีอยู่กี่ห้องนอนอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้องนอนนะครับ ห้าห้องน้ำนะห้องน้ำมีห้าห้องนะครับมีข้างนอกนี่ห้องหนึ่งในห้องนอนทุกห้องมีห้องน้ำแล้วก็มีสี่ห้องน้ำแล้วมีห้องน้ำข้างนอกอีกห้องน้ำหนึ่งเป็นห้าห้องนอนเฮ้ยสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำครับ ปิ้งเอาไปเผาเลย ใส่ถ่านไปเลยไม่กลัวไม่ต้องกลัวมันไหม ผมนี่แฟนพันธุ์แท้หนังควายจีนะ เอาเอาโยนลงไปในนั้นเลยครับมันไม่ไหม้เอาดำๆเลย โอ้ถุง
แต่ถุงมือครับ
ถุงมือเชื่อมไม่ใช่เหรอ
ครับอย่างนี้นะครับ
นี่ครับ
มันร้อนครับ เอาใส่ไปเลย
อ่า อ๋อนี่มันไม่ต้องย่างครับเนื้อเผาไปเลยดำๆเมนูตอนเย็นๆนี่ได้เรื่องอยู่นะ นี่ครับ บรรยากาศนี่เราเดี๋ยวไปดูโอ้ช่างทำอะไรเดี๋ยวไปดูห้องน้ำข้างหลังบ้านหน่อย นี่เป็นห้องน้ำรับแขกเดี๋ยว ยายแบ่งที่ให้ตรงเนี้ยมันจะถึงตรงนี้เราจะทำรั้วตรงนี้ปิดตรงนี้ครับแต่ทำรั้วไม่สูงนะแล้วผมก็จะปลูกต้นไม้ติดกับรั้ว นี่เป็นถังแซกถังอะไร นี่เป็นห้องน้ำนอกบ้านเวลาใครไปใครมาใครไปใครมาเขาไม่อยากเข้าบ้านก็ให้เขามาใช้ห้องน้ำ ห้องน้ำในบ้านได้ห้องน้ำนอกบ้านนะครับ นี่ นี่ห้องน้ำ ห้องครับ ห้องน้ำในบ้านแล้วหลังคายังไม่มีนะเพราะผมจะต่อผมจะต่อ เอ่อหลังคามาตรงนี้ครับตรงนี้มันก็จะเป็นปิดหมดเลยตรงนี้ก็คือ ห้องเก็บของหรือครัวไทยอยู่ตรงนี้ครับแน่บรรยากาศประมาณนี้ครับอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็น บรรยากาศล่าสุดของบ้านครัวลุงเด่นนะครับมีคนทักมาเยอะมาก บ้านไปถึงไหนแล้วลุงเด่นนะครับ เนาะ เดี๋ยวเราก็จะจัดเมนูกันตรงนี้แหละ มีชีสบอล ครับมีนักเก็ตไก่ ครับ เดี๋ยวเนี่ยช่างก็ ปกติไม่เคยได้ซื้ออะไรมาให้เขากินตอนเย็นอย่างนี้นะ <laughs> ปกติเอ่อช่างก็ทำงานกลับแต่วันนี้ผมพอดีผมไปกับนาเล่มาไปจัดงานกันที่สวนมาก็เลย เอามานั่งกินกับช่างเขาต่อนะครับ บรรยากาศ นี่ครับ บ้านสวนครัวลุงเด่นครับก็เป็นบรรยากาศแบบนี้ครับเพื่อนๆได้เห็นกันเนาะเดี๋ยวเราก็จะจัด หนังควายจีกินกันก่อนจะเลิกงานครับวันนี้ ตรงนี้หน้าบ้านตรงนี้ผมไม่อยากจะเอาต้นไม้ออกเพราะว่าบ้านผมมันอยู่ทางที่พระอาทิตย์มันตกทางนี้ คือตรงนี้จะให้ร่มเงามากเลยนะครับนี่ต้นตะลิงปิงนี่ต้น ลูกท้อท้อ ท้อไข่นะครับมันก็ให้ความร่มเย็นนะแต่มันอาจจะบังบันไดแล้วตรงหน้าบ้านนี้มีน้ำบ่อน้ำบ่อเก่าแก่ เราต้องออกแบบดีไซน์เดี๋ยวจะให้ช่างมาออกแบบดีไซน์แล้วก็ก่อขึ้นมานะครับแล้วก็ทำเป็นลานทำเป็นศาลาอะไรก็ว่าไปอย่าง ตรงนี้หน้าบ้านตรงนี้ผมก็จะ เอ่อเชื่อมเหล็กขึ้นมาหน่อยแล้วก็เขาเรียกกับปูไม้อะไรไม้ไม่ใช่ไม้เชอร่านะไม้แคนวูดไม้คอนวูดอะไรอย่างเงี้ยครับ คือไม่ต้องได้เหยียบพื้นเหยียบเหยียบบนไม้เลยนะครับ ต่อมาถึงนี่แล้วบันไดตรงนี้ก็จะ ต่อมาอีกสามขั้นสองขั้น แล้วก็ต้นไม้นี่ผมอาจจะเก็บไว้อะนะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวมันงัดบ้านครับต้นไม้นี่มันเก่าแก่อายุสิบกว่าปีแล้วรากมันอยู่ลึกเท่าไหร่รากนู่นเพราะว่าเขาถมดินขึ้นมาสูงมากครับก็ ทำมาแล้วก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้เอาหินเอาสีขาวอะไรมาใส่ต่อเป็นบันไดนี้ครับก็มันให้ความร่มเย็นดีเนี่ย ก็ร่มเพราะว่าบ้านผมนี่มันจะแดดอย่างนี้เลยนะ กำแพงหน้าห้องนอนกำแพงนี่นะครับก่อเบิ้ลหมดนะครับก่อสองชั้นหมดจะ soft soft ในเรื่องของเนี่ยตู้พวกนี้มันทำ soft ในเรื่องของแสงครับของแดดทำให้มันไม่ร้อนมาก แล้วเดี๋ยวเราจะมีโรงจอดรถมาช่วยนี้บังแสงตรงนี้ก็ตรงนี้อาจจะร่มเย็นขึ้นมาครับอ่าบรรยากาศบ้านลุงเด่นนะครับ หนังควายจีครับหนังควายจี คนที่อื่นเขาเห็นเขาว่ากินได้ยังไงนะเมนูอย่างนี้เนาะเผาจน
เขาจนดำเลย
<laughs> เผาจนไม่มีที่มันต้องดำๆถ้าเผาไม่ดำนี่มันกินไม่ได้นะ
ครับ
ครับจริง ที่เราไปกินร้านอาหารเนี่ยเขาเอา เอาอย่างก็เอา คล้ายๆลูกหมูอ่ะไอ้
อ๋อลุงลุงหมูไอ้ปัดใช่ไหมครับ
ที่ที่มันเป็นที่มันฝอยทองเหลืองอ่ะเขาขัดมาเหลืองน่ากินเลยครับขัดก่อนเขาขัดแล้วเขาไปทุบๆก็
ใช่ครับใช่
มีน้ำจิ้มมีผักให้อร่อยเลยครับ
เดี๋ยวใส่
นี่ครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้บ้านโรงเรียนเนี่ยพื้นที่มันมีน้อยเนาะบ้านมันก็ทำบ้านหลังใหญ่เกินแล้วบ้านพื้นที่มันมีน้อยครับพอ พอเวลาจะทำกับข้าวเงี้ยอาจจะไม่มีไม่มีที่ให้ทำข้างนอกอย่างเงี้ย ตรงนี้มันก็จะเป็นระระระเบียงไม้หมดเลยนี่นะมันก็ไม่รู้จะไปกินกันตรงไหนอ่ะ ครับก็ไม่รู้ว่าจะไปทำ ไปทำตรงไหนก็อาจจะทำหลังบ้านนะไปทอดกินอะไรหลังบ้านนะครับตรงนี้ก็เป็นระเบียงมีรับรับคงรับแขกมาแต่ว่าถ้าแขกไปใครมาผมก็พาไปเที่ยวสวนครับบรรยากาศดีกว่าอยู่ที่บ้านเนาะ ครับตะลิงปิงนี่ ปลูกไม่กี่ปีนะปลูกปีกว่าครับ ดกนะนี่ช่างมาแล้วครับมาเขาก็มาเก็บกินกันนะครับ ตะลิงปิงเปรี้ยวๆตำน้ำพริกตะลิงปิงเห็นไหม กัดทีนะครับ โล่งสบายเลยเนี่ยเอาทำน้ำพริกกะปิทำน้ำพริกตะลิงปิงอร่อยครับนะนะครับก็อันนี้ชิมดูอ้าวช่างเราช่างพง ชิมดู
เหนียว เป็นไงครับ
นี่
กรอบเด้งอร่อยครับ
กิ โกกินกรอบมากเลยอ่ะกินหนังควายจีเหมือนกับกินแคบหมูเลยอ่ะ
กรอบมาก กรอบอร่อยมาก
กินหนังควายจีเหมือนกับกินแคบหมูเลย
กรอบแล้วก็เหนียว
ช่างนี่นี่บริษัทนี้ดีดีเนาะเขากินน้ำหวานกันครับตอนเย็นๆกิน
แก้หนาวแก้หนาว
เขากินน้ำ
แก้หนาวหน่อย
กินอะไรนะลอดช่องเหรอ ลอดช่องเหรอ
แคนตาลูป
ช่างพีมาเร็วๆช่างพี
น้องพีมา
มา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 
เร็ว
มาเลยมาเลยมาเลย
มาเลยมา
มากินจ้อมกัน หวานหวาน น้ำมันน้อยไปหน่อยไหมครับ
น้อยไหมครับ
ใส่หมดเลยใส่ครึ่งขวดครึ่งขวดเลยนี่ ไม่ใช่น้ำมันเก่ามันเป็นน้ำมันทอดนักเก็ตนั่นแหละ ทอดได้ครั้งเดียวเองก็เลย เก็บไว้เอาไว้จุดเตาก็ได้หรือว่าเอาไปทอดก็ได้นี่ ทอดหมดนั่นแหละ
พี่กินเป็นไหมนี่
กินกินไหม
โอ้ย
ใช่ช่างพีหน่อยให้ช่างพีชิมหน่อย นี่ ปกตินี่เวลาคุยกับช่างพีนี่ช่างพีเขาจะอมตะปูหรืออมอะไรนะอมน็อตไปตลอดนะจริงๆวันนี้คุยกับผมเฮ้ยเขาต้องอมอมหน่อยอมไปก่อนแล้วค่อยกิน
มันเหนียวมาก
มันละลายในปากวะ
มันจะละลายมันจะมันๆไปเรื่อยๆ
ถ้าถ้าถ้ากินนี่ชิ้นหนึ่งนะหมดไปสามแก้วอ่ะ
ปกติช่างพีคุยกับผมเนี่ยเขาก็อมน็อตอยู่อันนึงอ่ะพี่ตรงนี้มันต้องเดินอย่างนี้นะสายไฟอย่างเงี้ยเขาอมเขาจะอมตะปูไว้อยู่อมน็อตนั่นแหละ
กำลังกำลังอินยิงยิงน็อตอยู่
เอออ่ากำลังยิงน็อตอยู่เขาจะอมน็อตไว้อยู่ เป็นไงเป็นไงช่างพีเหนียวใช่ไหม
เหนียวมากครับ
เดี๋ยวไม่เข้า
ทำไมทำไมไม่มีว่าอร่อยมากไม่มีอะ
วันนี้วันนี้ระบบไฟบ้านโรงเรียนเสร็จหมดเลยไหมวันนี้
วันนี้ได้ครับ
เสร็จหมดเลยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยววันจันทร์นี่ช่างไฟฟ้ามาก็บ้านก็จะสว่างไสวละ แต่ว่าถ้าไอ้ไอ้ไอ้สายตรงนั้นน่ะที่ในบ้านเมื่อกี้มันมีสีสีเทากับสีอะไรนะสีเหลืองเหรอ
ที่ไหนครับ
ไอ้ที่ว่าเราจะต่อตรงไปแล้วผมจะใช้ไฟก่อนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ มันจะมีเมนเนี่ย
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องกลับเดี๋ยวจะบอกนะ เดี๋ยวมาทุกวันใช่ไหม
เวลาจะใช้อย่างนี้เหรอ
อืมเดี๋ยวจะเวลาใช้เดี๋ยวผมจะบอกสีไว้ให้
อ่าอ่าครับครับ เผื่อเราได้ใช้
ก็สีไข่ก็ไฟไว้
ไม่รู้จีนี่เนี่ย
เดี๋ยวผมจะบอก
เนี่ยนั่นเลย
บอกผมด้วยบางทีผมก็จะใช้เหมือนกัน
โอเคครับ
ครับนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้การไฟฟ้าก็มาเนี่ย
อ่าวันจันทร์วันจันทร์เขาจะมา
อืม
ทุบทุบดูทุบให้นี่เลย
ก็พรุ่งนี้อ่ะ
โอ้ถ้าอ๋อถ้าพรุ่งนี้ไฟสว่างสวายเลยเนาะ
เขา
ก็
จัดเต็มนะครับบ้านลุงเด่นนะโอเคนี่ครับหนังไฟจีเดี๋ยวรอกินนักเก็ตก่อนนักเก็ตไก่อันนี้อร่อยมาก
ฝันลำแล้ว
ชีสเนี่ยชีสมันจะเยิ้มๆเลยนี่เดี๋ยวรอ ชีสบอล
เกิดได้ยกล้อไหมอ่ะ
อร่อยอันนี้นักเก็ต อร่อย
หืม
อืม
มันมันเหนียวเกิน
นี่ครับบรรยากาศอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวนี้ดูดู ดูดูคน
บาง
น้ำปังอ่ะ
นี่ครับนักเก็ตไก่
อันนี้อันนี้อร่อย
ตอนเย็นๆนี่ให้ช่างกินนี่น่าจะโอเคครับเมนูนี้ทอดกับ
มันจะต่างกับฝางเนี่ย
เตาถ่านนะ
มันจะมีระดับไงว่าพี่จะเอาระดับระดับไหน มันจะมีตั้งแต่ระดับ
ของบริษัท AFM ตอนนี้รู้สึกจะมี มีอันนั้นอยู่มีมีไส้อยู่ข้างในด้วยนะครับเป็นไส้บางอย่าง
น้ำก็สองร้อย
อืมดูฝีมือเรานอกจากจะทำบ้านสวยแล้วนะ ฝีมือการทำทอดชีสบอลโอ้โหชีสเยอะอย่างนี้เลยนะ
ครับเดี๋ยวอย่างนี้เลย
คนใครเป็นคนทอดคนไหนเป็นคนชิมครับ
โอเคได้ครับได้ครับ
ชิมเลยครับชิมเลยครับอันจนเยิ้มๆเนี่ยอ่ะชานุ
ครับ
ครับ ลองชิมชิมดู ร้อนนะ
ร้อนนะร้อน
เงินยืด
เปิดดิ
มันรอน้ำแข็ง
เป็นไงเป็นไง เยอะไหมชีสเยอะไหม เดี๋ยวก่อนกล้องติดติดติดที่ชาร์จแบตอยู่เดินหน้ายังไม่ได้ไหนดูแล้ว
อร่อยมาก
อือหือ
อร่อยไหม
อร่อย
ยังไม่ได้ชิมเลย <laughs> เจ้าวีชิมเลย
อืม
เอาได้ไหมเอาเอาเอา
มีน้ำจิ้มไหม
มันมีนักเก็ตไก่นั่นไส้ลาวานะอันนี้เป็นชีส
โอ้ยเออแต่เช่นเหนียวดีอยู่
อืมชีสเขาเยิ้มๆโอ้โหดูดูนี่นี่ ดูชีสครับ อย่าไปเอาชีสทิ้งนะ <laughs> เอาชิมชิมครับ
เหนียวดี อืม
ยืดยืดเนาะ นุ่มๆ คือไม่เยิ้มไม่เยิ้มไม่เยิ้ม โอ้นี่ไงของเจ้าพี่เยิ้ม เออ
กลัว
เออ เอาบรรยากาศครับก็กินกันไปยาวๆครับนะ อีกประมาณกี่วันเนี่ยช่างนุ สิบห้าวันเสร็จไหม ยังไม่รู้ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ ว่า มัน
เอาน่าเสียไปแล้วอ่ะ
พื้นเนี่ย
เอา
นี่อยู่นี่
มาลงมาลงมา เขากลับบ้านแล้วเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้ใครไปไหนอ่ะ
ไอเพชรไปซื้อน้ำ
ไปซื้อน้ำไปซื้อน้ำไปซื้อน้ำแข็ง
มาไม่กินเนี่ย
ฮะมากินมากินจ้อมกัน
มา
ก็เดี๋ยวรออีกอีกวันสองวันเราก็จะเทตรงนี้เนาะเราจะเทแต่ว่ารอผมเอาช่างมาทำ ทำรั้วแป๊บหนึ่ง
ทำรั้วก่อน
ทำรั้วแล้วก็เทเลยเนาะแล้วก็ที่จอดรถเนาะ
ครับที่จอดรถต้องต้องเทพื้นก่อนพี่ เทพื้นก่อน
อ๋อเทพื้น
ครับ
ก็คือต้องทำเสาก่อนไหมครับอย่างนั้นนะ
เทพื้นแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือก็เดี๋ยวเอาแผ่นเพจมาวางเอา
แผ่นอะไรนะ
แผ่นเพจครับ
อ๋อครับครับ
วางแล้วก็เจาะปูน
จ่อปูนใส่แล้วก็ฝังเหล็ก
อ๋อ ครับ อ่าอ่าต้องรอดูครับใกล้จะเสร็จละบ้านเรา อุ้ยน้ำมันร้อนออกไหม ระวังถอยหลังทับนะ ตุ่มหรือว่าทอดถ้าไม่พอก็ทอดกินได้เลยนะครับทอดหมดได้เลยโอ้โห
มาผมถ่ายพี่พี่จับไหม
ไม่เป็นไรครับนี่คือ ปลาหมึกวันนั้นช่างพีได้ชิมแล้ว
อร่อยมากครับ
มาจากอำเภอบางสะพานน้อยที่จังหวัดประจวบมั้งเนาะเป็นนี่ครับเนี่ย
ประจวบคีรีขันธ์
เป็นของของพี่ไผ่ที่เราผมเคยไปตกหมึกกับที่แกมีเรือเองเนี่ยแก
ครับผม
แกขายผมก็เลยสั่งมาชิมดูอร่อยมาก กิโลนึงได้เยอะมากเลยนะนี่ลองอันนี้ลองแบบช่างพีเคยกินดิบๆวันนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ลองลองชิมอีกรอบหนึ่งวันนี้ เอานี่เอาใหญ่ๆนะดิชอบโรงเรียนต้องกินอลังการ
เฮ้ย
เอาพลังหัวเลยเออ
ชอบเลยอย่างเงี้ย <laughs>
<laughs> เอาเดี๋ยวเราไปย่างย่างย่าง
อร่อยนะ
ครับผม
ย่างหมึกกินเดี๋ยวอันนี้เป็นหมึกจากอำเภอบางสะพานน้อยครับเขาบอกหมึกนี้พี่ไผ่บอกนะ ห้ามผ่านน้ำจืด
อืม
คือคือตกมาได้คือ ล้างน้ำทะเลแล้วก็ทำเลยเอาขี้มันออกเรียบร้อยแล้วก็ตากบนเรือแล้วก็เอามาตากที่บ้านต่อแล้วก็คือห้ามผ่านน้ำจืดอ่ะ มันจะรสชาติดีนะรสชาติจะดีมากเลยครับ นี่
นุ่ม
กินกินนี่ได้ลองลองชิมกินชิม
ออกไปออกไปเนื้อสวยเนาะ
กินอย่างนี้ด้วยอร่อยอร่อยมาก
ชิมชิมชิม อันนี้ผมขอจิกจิกก่อนนะเออ
เดี๋ยวผมลองกินหน่อยเอา
จิกจิกเลย
เอาออก
นี่เลย
อ๋อ อืม
กินเลย
ไปไหนจำไม่ออก
มันหวาน ไม่เหมือนที่เรากินทั่วไปนะ
แขว
อร่อยนะ
อืม
อืมได้
อืม
แซ่บป่ะแซ่บป่ะ
แซ่บอีหลี
หวาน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 
ครับ
หวานหวาน
อร่อยครับอร่อย
อ่า แซ่บป่ะ แซ่บอยู่เนาะจังพี่เนาะแซ่บอยู่แซ่บอยู่อ่ะ
ครับผม
แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลี
เออแซ่บอีหลีมาเอาปิ้งเลยปิ้งเลย นี่ครับ
ปืนปืนห้างห้าง
กินไอ้ยิ้ม เหนียวอร่อย
อืม
ห้างไปห้างมาเลย
อ่ะเอาส่งตัว
อืม
เฮ้ยตัว
อืมนี่อร่อย
สามตัว
เป็นหมึกมาจากเอ่ออำเภอบางสะพานน้อยครับ ของพี่ไผ่ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปผมเต็มๆนะจะเห็นตอนผมไปตกเรือแกเมื่อก่อนวันนั้นปลาหมึกไม่ได้แต่ตอนนี้หมึกเยอะแกบอก แกส่งรูปมาให้ดูทุกวันเลยครับพี่ไผ่ที่อำเภอบางสะพานน้อยแกบอกตอนนี้ เดี๋ยวถ้าผมลงไปหาพี่เคนผมอาจจะ ชวนพี่เคนขึ้นมาแวะมาอ่าอะไรอ่ะเขาเรียกอะไร มาตกหมึกครับ กินสดถ้าผมไปผมกินสดๆเลยนะเนี่ยตัวใหญ่อย่างงี้เนาะ
ครับ
คือปาดเสร็จเอาวาซาบิไป แล้วก็จิ้มวาซาบิแล้วก็จึ๊ดเลย
โอ้โหสดๆเลยพี่นะ
อืมสดๆเลย
โอ้โห
นี่ ครับ
อร่อยมาก
เขานิยมหน้าหนาวกันใช่ไหม
อืม
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ช่างพีไปเปิดไฟแล้วบอกลุงลุงเด่นเปิดไฟไหมผมขอให้เพื่อนๆได้เห็นตอนเปิดไฟหน่อยว่ามันสวยขนาดไหน นะมาดูมาดูหน่อยมาดูตอนเปิดไฟ นี่เป็น นี่เป็นห้องครัวครับแล้วมาดูนี่เป็น ห้องรับแขกนี่เขาติดอ่าเขาเรียกอะไรอะใส่ฝ้าเนาะ มีดาวไลท์ครับก็ ข้างในนู้นยังไม่ได้เปิดแต่ก็มีฝ้าหลุมตรงนี้เห็นไหมสวยฝีมือของช่างพีนะครับเนี่ย อายุไม่เยอะแต่ว่าฝีมือดีครับนะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้แกมาเดินสายไฟอีกหลายจุดนะนี่เห็นไหม นะครับ ฝีมือช่างพีหมดนะครับถือว่าถือว่าฝีมือดี เอากินกินกิน เอาแต่นู้นไม่ได้กินอันนั้นเหรอ ไม่ได้กินปลาหมึกเหรอ
กินนะครับ
กินอะไรกินกินไอชิดนะนะชิดบอลนะ ผมไม่ชอบกินปลาหมึกแห้งเกินนะผมว่าอย่างเงี้ยออกหวานครับพอดีละ
พอดีแล้วเนาะ
พอดีเลยฉีกเลย โอ้อร่อยมากของคนกินดิบกันหมดเลย
พี่ผมไม่ต้องย่างนะพี่กินอย่างนี้เลยอร่อยอร่อย
เอาล่ะชิมให้ดูหน่อยดีนึงกินยังไง
อร่อย
เออ
ผมกินนี่ดู
เนี่ยเนี่ยเอานั่นอันนั้นอันนั้นอันนั้นนี่นี่เอออืม อ้าวชิมกันหน่อยทีนี้
ไม่ต้องย่าง
โอ้นี่ไม่มีใครกินสุกเลยเหรอไม่มีใครกิน
เอาสดๆนี่อร่อย
เนี้ย
เออ
อันเนี้ยอันเนี้ยอร่อย
เออ
นี่ผมไม่ปล่อยจากมือผมเนี่ยผมจับอย่างนี้นะกวนหมด
ไหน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 ที่มันสุกแล้วนะ
นี่ครับนี่
อืมนี่นี่นี่สุกแล้วนี่ นุ่มๆแล้วก็ปลาหมึกของของพี่ไผ่เนี่ยรสชาติมันจะดีมากครับ
อืม
คือหอมกินกับข้าวนะ พูดอุ้ยง่ายๆตอนเจ้าเนี่ย มีตัวเดียวเนี่ย กับข้าวเหนียวจบเลยนะ
ครับ อิ่มเลย
คือ อิ่มอิ่มเลยผมกินผมก็กินอย่างนี้จริงๆตอนเช้าผมก็มาย่างไฟผมก็นั่งกินกับข้าวนี่อร่อยเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉีกถือให้พี่หน่อยถือให้ลุงเด่นหน่อย จะจับไว้แน่ๆผมจะฉีกอย่างนี้
ไม่ขาดเหนียว
นี่มันของดีครับนี่ของดีเป็นอย่างนี้เดี๋ยวชิมดูหน่อย
พอยัง
ชิมดูหน่อย
เอออันอันย่างก่อนนะ
อือหือ
ยัง ยังอีกมึงยังไม่วาง
ลูกสาวผมมาตามหาแล้ว ลูกสาวผมมาตามหา น้ำมูลละไม้ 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 ลูกลูกหอมเหรอคะ ลูกหอมแล้วลูกลูกหอมปลาหมึกเหรอ ครับก็
ก็ยัง
ขอบคุณช่างทุกคนนะครับวันนี้มากินด้วยกันเนาะเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้เพื่อนได้เห็นกันบรรยากาศของบ้านครัวลุงเด่นไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นแบบไหนก็เราที่ตามกันไปยาวๆนะครับขอบคุณช่างทุกคนนะวันนี้นะ
ครับ
ครับ
วันนี้เจอกันใหม่นะคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ